สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส.สมลุยตามติดชีวิตพ่อลูกอ่อนนะครับ วันนี้ จะพาไปลงหนองนะครับหนองของคุณตานะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามชมกันนะครับเดี๋ยวขับรถไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำกันก่อนนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ <laughs> ไปตามชมกันนะครับ ครับพ่อพ่อนู่นครับ วันนี้จะมา ไม่ใช่สูบนะครับ เป็นการขว้างแหนะครับ หว่านแหหว่านแห หว่านแหจับปลานะครับวันนี้ เดี๋ยวพ่อพ่อกำลังเดินไปที่สระนะครับ วันนี้มาอยู่ที่นาคุณตานะครับ <laughs> นู่นครับเดี๋ยวเราไปตัดหญ้ารอเห็นไหมครับกอไผ่ ฝั่งนู้นเลยครับ ปะ นู่นสระ สระก็ ประมาณ พื้นที่ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ ตารางวาครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอานี่ครับ เอ่อเอาหญ้าขึ้นก่อนครับพ่อพ่อเอาจอกเอาแหนขึ้นก่อนแล้วค่อยหว่านแหครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาหญ้าออกให้หมดเลยนะครับทั้งรอบสระไม่รู้กี่ชั่วโมงนะครับ วันนี้ทั้งวันครับ ทั้งวันต้องระวังกันด้วยนะครับใช้มีดใช้ ตัดอันตรายครับของมีคม เนี่ยพอหารอันนี้บาเซิร์ตนะครับ กำลังเอา หญ้าเอาจอกแหนขึ้นอยู่นะครับช่วยกันส่วนผมนี้ไปเกี่ยวหญ้าตรงนู้นครับ นู่นครับถึงกอไผ่แล้วนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ครับอีกนิดเดียว ช่วยกันสามคนเร็วครับ ตามชมกันต่อครับ นี่ครับคุณตาเอาขึ้นมาแล้วนะครับ ได้ปลา ได้เอียนครับนู่น
ปลาเอียน
ปลาไหลครับปลาไหล ครับทีมงานครับพ่อๆนี่ครับคุณตาครับ
ถือว่าเอ็ดอยู่เอ็ดกินหนอง
นะครับบอเสิร์ตครับบอลอยครับ ทีมงาน แล้วก็ ผมครับ
จำได้
อ่ะ ครับบ่อลอยจะลงไปแล้วนะครับ
ของการมันพุงน้อยออกมานะ
เลยปุ๊บ โอ้ ไปแล้วครับพ่อพ่อ หมัดแรกครับหมัดแรกหมัดสอง ไปแล้ว น่าจะเป็นปลาช่อนใหญ่ครับ หมัดแรกของบ่าวลอยครับมาแล้วครับ เดี๋ยวพ่อพ่อรอฝั่งนี้ครับจอบบอนครับ <laughs>
บอลใหญ่อยู่
โอ้โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มือบาขี้
ไปแล้วครับพ่อพ่อโอ้ยตัวแรก โอ้โห สนั่นหวั่นไหวครับพ่อพ่อ แม่
ก็บอลแหละ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอีกเยอะครับวันนี้อีกยาวไกล โอ้ปลาดุกครับขึ้นฝั่งนู้น โอ้โห ไปแล้วครับพึ่งโชว์โอ้โห
เขาเรียกว่ามัดไป คือมัดไป
อ๋อมึงอยากให้
ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่อีกตัวครับได้ได้ได้โอ้โห
เอาคือเอาคือมัดไปเอาคือมัดลุยคือมัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอสเซิร์เอาเด้
ตาย
โอ้ยทางนี้
ว่าทะละโลกเดียว
ตาลูกอยู่ทางนี้นะ
ว่าอะไร
จับบอลอยู่ โอ้ตัวแรกไปแล้วครับตัวที่สองก็ ไปเดียวกันครับมาเริ่มครับมาเริ่ม
ตัวสองใหญ่กว่า
โอ้ เริ่มมันแล้วครับพ่อพ่อ
มาทางนี้ละ
เริ่มมันแล้วครับเริ่มมันแล้วครับ
ดูเลย
โอ้โห
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวอะไร
หนองเล็กๆของคุณตา โอ้โหเจอตัวใหญ่ไปแล้วครับอีกตัวหนึ่งนี่ <laughs> หมาครับไม่ไปไหนหรอกครับยังอยู่ที่เดิมครับ <laughs>
ไอ้สุดอยู่เลย
ตอนนี้พ่อพ่อดูสถานการณ์อยู่นะครับ
โอ้ย
<laughs>
ป่านั้นนะ
เออ
ป่านี้ตายป่า
เออ ไม่ไปไหนครับวันนี้ทั้งวันครับเดี๋ยวถ่ายให้พ่อพ่อแม่แม่ดูครับสนุกสนานแน่นอนแค่มัดแรกก็สนุกแล้ว <laughs> โอ้เอาขึ้นแล้วครับพ่อพ่อโอ้โดนอีกครับ
เลย
อ่าได้ตัวใหญ่แล้วได้ตัวเล็กอีกครับได้ แหม่ ครับตอนนี้กำลังเอาขึ้นครับพ่อพ่อ <laughs> โอ้นี่ครับโอ้ นี่ครับ สองตัวครับพ่อพ่อ อ่าดูหางดูหาง เออ ถอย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 ก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอ้ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างดูครับดูครับ เดี๋ยว โอ้นี่ครับ มาครับโอ้ ปาดพ่อพ่อ เป็นไงเป็นไงไหนไหนเอาฝ่ามือมึงดูฝ่ามือเทพดู เทพดูเทพดูเป่า แม่สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาเลยเสื้อมา
เอา นี่ครับฝ่ามือ โอ้นี่ครับนี่ครับ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวที่โดนออกเนาะแม่นบอก ใหญ่กว่าเนาะใหญ่กว่าหลายหลายอยู่เลยเกือบครึ่งกูละ โอ้ยังโดนอีกนี่ครับแม่หมานครับหมาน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  นี่ครับโอ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วมันแล้วครับมันแล้ว เอาครับสองพี่น้องครับ กำลังงม ปลาอยู่ครับ เดี๋ยวพ่อพ่อจะอยู่ จะอยู่ตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยวรอดู จับบ้อนครับ
ปลาเข้า
เมื่อกี้ไปฝั่งนี้ครับพ่อพ่อเห็นไหมครับ <laughs> นี่ตาเอาเป็นก็ได้มันยังไง
เออเสื้อให้นะเสื้อแล้วก็เสื้อแล้ว อันนี้ก็เสื้อนี้ จะได้จุกมาซื้อ เอาไหม วุ่นวันหรือเปล่าจิ๊กได้ถึงวุ่นวันเลย เออ มีเรื่องมีอะไรเลย วุ่นวันเหรอ
ได้ครับพ่อพ่อ เออ
อ่างอ่างเขา
ปลาดุกครับ
อ่างแซมแล้ว
เออ
แซมแล้วมั้ง
เออ
แซมแล้ว
ไอ้ปลาดุกครับปลาดุก
เอา เอาเอาขึ้นไป
เออ
น่าน่าน่านี่เสื้อนี้ เอาบ้ามาเสื้อนั้นดิ เสื้อตะกาดิ โอ้เฮ้น้ำแห้งละ
โอ้
โอ้มี มีห้างห้างเน้นอย่างกระโดด
เงือบเงือบพาด
กูเรียกเบิ้งอยู่แต่ว่าได้หูนั่นคือ โอ้ยหัน ว่าในตึก
ตัวแหมาก่อน
คืนนี้มันอันนั้นโหด
ปลาดุก นี่คือคอยฟอง
บอบอเอาละ ตีนแหออกตีตีนแห
เออ
สองแล้ว
โอ้ฟิชดุกใหญ่
อ๋อสองตัว
โอ้ยปลาดุกใหญ่ตัวนี้
ไม่ถุงเท่าไหร่ ไม่เอาเนี่ย
เอ ได้แล้วพ่อพ่อ เออตามชมกันต่อครับ
โอ้ถังสุดเลย นี่เผา
นี่ครับ ตัวใหญ่ๆ บรรยากาศ บรรยากาศ เข้า ข้าวครับ นี่ครับปลา ปลาไหลปลาดุก
ที่เขาขอเป็นแค่ไหนหาย
รู้ไหม
เอาไปเอา
ปลาเขาขอคือครั้งของมัน
ทำไมนั่นน่ะออกจะลูกมาซื้อของที่เนาะ
ข้าวครับพ่อพ่อ
อย่างหลานนั่นฟาดปาดเดียวพ่อเลย
อืม
เนี่ย
เอาแย่งลานเธอที่เสือเอาบ้านนี้ เอาล่ะ
ซิว เยอะเยอะไปซิว
มาครับมาครับข้าว
มันได้
คุณตาจะลงไปแล้วนะครับ ครับ
ก็เห็นแล้ว
แล้วครับ
ก็เห็นแล้ว มันจะเติร์กอยู่แล้วเดี๋ยวมึงก็ขึ้น
รอดูคุณตาครับ โอ้นี่คือขึ้นตรงหน้าเลยครับเอ้ ขึ้นตรงหน้าเลย โอ้ <laughs> โอ้ครั้งนี้ไม่พลาดครับไม่พลาด <laughs> โอ้ <laughs> ขึ้นตรงหน้าพอดี อ่า เดี๋ยวรอดูครับ
ที่ไหนนี่น้ำซื้อ
เอานี่ อ๊บ โอ้สองสามสอง สามสี่
สี่ตัว
นี่ครับเมื่อกี้ ยกไอ้ท่อนไม้ครับได้สี่ตัว
นี่ของแท้ของแท้
<laughs> คุณตาได้แล้ว เออ โอ้ อ๋อไม่น่าจะใช่ตัวนี้นะครับที่ขึ้นมาเมื่อกี้
ตีหุ่น
น่าจะตัวใหญ่กว่านี้อยู่ อันนี้ไม่น่าจะใช่นะครับ ขึ้นมา มันน่าจะตัวใหญ่กว่านี้ครับอะไรรอดูครับรอดู
เออสีตาวุ่นวัด
สรุปงานครับพ่อพ่อ สรุปงาน
มาพี่มาพี่
นี่แกะแล้วแกะแล้ว
น้องอย่าทำอย่างนั้น
เข้ากระติก
นั้น
สรุปงานวันนี้แกะแล้วนะครับ
นั่นมันสายเก่งเลย
นี่ นี่ ไปถ่ายคลิป
ไม่มีเพื่อนบอก บอกไว้ก่อน
ยายได้กันอัพคลิปไว้ล่ะ
อันนี้ปลาอะไรนะคะ ปลาหมอกับปลาสลิด
โอ้ได้กำมัน กำปลาดุกเมื่อกี้นี่
เราไปชม
อู้
ไปชมเข่งถัดไป
นี่ครับพ่อ แม่สรุปงานวันนี้ประมาณ
ตัวตายก็ได้ได้นี่เนาะ เบิดแล้วบ่
ประมาณสิบห้ากิโลรวมตรงนู้นด้วยนะครับยังไม่ได้เท
คือตัวนี้ก่อน
อันนี้อะไรปลาคอใหญ่มากหอดแล้ว
ครับพ่อ ตอนนี้ก็เผานะครับ เผาปลา นู่นครับกินข้าวกันแล้วนะครับ อยู่เถียงนาครับ ย่างแบบ ธรรมชาติครับ <laughs> อร่อยๆครับ ยังไงคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม นี่ครับย่างปลาช่อนตัวโตๆประมาณตัวละโลครับโลนิด โอโลกว่าแล้วโลนิดๆครับ โลขีดประมาณได้ครับโลสอง